ครับ
ครับ สวัสดีครับผมอุ๊บวิริยะนะครับ
สวัสดีครับ พบกับชาไทยครับ
กับรายการ
ย้อนรอยคนเป็นข่าว
อันนี้พูดคนเดียวเลย <laughs> ไม่ฉันพูดเลยเหรอ โอ้วันนี้สามเทปไม่มีสคริปต์แต่ก็วันนี้พูดอีสานพี่ว่าโอเคนะตัวเองว่าไงโปรดิวเซอร์ขา
<laughs> ครับ ครับ
โอเคอยู่ครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซับไตเติลไหมมีการซับ
ครับ
ได้
อ่าเดี๋ยวให้เขาส่งข้อความมาเลย เราจะได้ต้องแปลไทยเป็นไทยนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าวันนี้ทำได้โอเค
ครับ
สนุกคืออยากให้มันไม่ซีเรียส
ครับ
วันอ่านอ่า
ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำในการทำงานคือ
อืม
การผู้ร่วมงานครับ ถ้าเรายังไม่รู้จักมันก็ทำให้เราแบบ
สนิท
เออจริง
นี่สนิทกันแล้วไว้ใจกันแล้วล่ะวันที่แรกเกรงนี่ใช่ไหมเยี่ยวแตกเยี่ยวแตกเลยขี้แตกขี้แตก
ก็เริ่มแบบ
<laughs>
เลย
ไม่ ไม่ คือสิ่งที่ ที่ ที่กลัวก็คือแบบ เขาเรียกว่า ถ้าเราทำไม่ได้
ครับ
แล้วกลัวคนอื่นแบบดึงคนอื่น
อ๋อเป็นภาระทำให้ทวงตัวทวงเป็นตัวทวง
ใช่เป็น เขาเรียกว่าเป็นภาระ แต่ถ้าเหมือนพี่เอสพูดเลยว่าต้องไปเรียนรู้
เห็นไหมอย่างถ้า
กับผู้ที่ทำงาน เฮ้ยเกี่ยวจริงพี่อูเกี่ยว
ใช่ จริงก็ต้องเดี๋ยวต้องพี่เอถึงอยากให้ไปกองถ่ายเร็วๆก็ถ้าคุณชาไทยดังเดี๋ยวมีหนังละครแล้วจะมาจัดกับฉันอีกไหม
ได้อยู่แล้วครับพี่อู
จริงไหมฟังนะเดี๋ยววันนี้มาไลน์แล้วต้อง
ครับ
<laughs> ถ่ายไปแล้ว
มาเดี๋ยว จริงๆตอนช่วงนั้นเราอาจจะต้องตุนอาจจะวันละห้าเทปไหวไหมถ้าห้าเทปไหวไหม
ไหวครับ ต้องบอกว่ารายการเราไม่มีบท ไม่ ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะถาม
<laughs> ดี อืม
คือมีเรื่องมาปุ๊บ
สดๆเลย
เรื่องนี้คือ
ประเด็น
รู้แค่ประเด็นนี้ปุ๊บ
สดๆเลย
คือคิดอะไรถามเลย
เออ ก็โอเคนะพี่ว่ามันก็ลงตัวเพราะว่าเราจะพูดในแง่ของความเป็นจริงมีสาระ
อ่า ครับ ในมุมมองของเราครับ
แล้วก็จะมีข้อมูลที่พี่อุ๊บในฐานะที่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ดาราไทยปีสองห้าสี่เก้าเพราะว่าตรงนี้เราก็ใช้นำความรู้มาใช้ได้ในฐานะที่กูรูอาวุโสผู้อาวุโสอยู่ในวงการบันเทิงหกสิบสองปีเราจะพูดในสิ่งที่ดีแล้วก็คนที่ตกเป็นข่าวจากเรื่องราวเก่าๆที่มันมีข้อมูลเป็นความจริงเราไม่ได้มานั่งเทียนเขียนข่าวนะคะเอ่อ
ครับ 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 ใช่ ใช่ เราไม่ได้เอาแบบอุปโลกขึ้นมาว่าคนนี้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้คือข่าวที่เราเล่ามาครับ
ครับ ครับ
คือ
ครับ
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าย้อนรอยคนเป็นข่าวนั่นแหละครับ
ครับครับ
ที่เอามาเล่า
ครับ แล้วเราจะมีแทรกข้อคิด
ครับ ครับ
ข้อผิดพลาดข้ออ่ะอ่าข้อแนะนำอย่าง
และข้อแนะนำ ในการใช้ชีวิตประจำวัน
อย่างอ่าอย่างมีคนชมว่าชอบอ่าเวลาตอนจบคุณชาไทยเขาจะมีลิเกวันนี้ก็เลยฟาดภาษาอีสานเลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็นแรงใต้
ครับ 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 แหล่งใต้
แล้ว
<laughs>
แล้วก็เหนือถ้าภาษาอังกฤษวันเทปหนึ่งมีไหมภาษาอังกฤษได้ไหม
เจ้า
ได
ได้ไหม้ครับก็ถือว่าวันนี้สามเทปเดี๋ยวเราจะมาทีขอเป็นวันพุธเพราะว่าวันศุกร์วันหยุดมาคะแล้วที่หน้าวันที่เราต้องไปทำงาน
ครับ
Top Model Thailand และอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเข้ากองสอบใกล้สอบยัง
ครับ นี่ครับ สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ก็เสร็จ
อ่าอ่าให้เสร็จเพราะว่า จะต้องมีคิวไปบ้านหมอปลาไปทำหน้าทำฟันทำนมทำ
จริงนะ อ่าไม่ใช่แล้ว
<laughs> นั่นน่ะไม่ได้ไม่ได้ก็วันนี้ถือว่าสิ่งดีๆอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยครับ
ครับ ฝากติดตาม
ติดตาม
อ่า รายการย้อนรอยคนเป็นข่าวทางเพจ อ่า ทีวีพูนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดเข้าไปชมให้กำลังใจพี่อุ๊บวิริยะและก็ชาไทยด้วยนะครับ
Channel นะฮะแล้วเออเมื่อวานถ่ายเลยนะบอกได้คุณหมอเกตหน่อยวันถ่ายอะไร
ครับ เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวาน
เป็น เอาวันวันเสาร์
วันก่อนวันเสาร์ครับก็ไปถ่าย
อ่าเป็นเป็นพ รีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ครับอ่า
ด็อกเตอร์
เซรั่มนะครับ ด็อกเตอร์เคส
อันติ
Ultimate Serum นะครับเป็นครีมบำบำรุงครับ
ครับ
เป็นเซรั่มบำรุง
ครับครับ
ผิวหน้าครับ
แล้วก็มีอะไรที่สายตาเช็ดเลยนะเขาแว่นตา
อ่าอ๋อ เป็นผ้าผ้าเช็ด
อ่าฮะ
แว่นตาครับพี่
เดี๋ยวจะขอคุณหมอเกตมาแจกแล้วก็ของพี่อุ๊บก็จะเป็นอ่า
ให้บอกว่าจะมาเล่นเกมอะไรด้วย
อ่าผลิตภัณฑ์อ่าเสริมอาหารวิตามินซีสกัดจากอ่ามะขามป้อมไทยแท้เดี๋ยวจะเอานำมาแจกในรายการเดี๋ยวขอสปอนเซอร์ได้ไหมเนาะเดี๋ยวเราจะได้มีเปอร์เซ็นต์มาแบ่งกัน
ครับ กินแล้วรู้สึกยังไงครับ กินแล้วช่วยเรื่องอะไรครับมะขามป้อมอะไรครับพี่
อ่าโอ้สดชื่นมันมันมันไอ้นี่อ่าทำให้โลหิตระบบหมุนเวียนดีแก้ค่านู่นค่านี่มันทำให้สุขภาพดีเป็นเป็นวิตามินซีที่แบบครบวงจรเลยเวียมยอรับประกัน
กินกินแล้วกินแล้วอืดเหมือนมะพร้าวไหมครับ
บ้าคนละส่วนกันแล้วไปกินยาอเวก้าไปเธอ
<laughs> แต่แต่บ้านผมมีเยอะนะครับมะขามป้อมผมก็กินครับกินกับแจ่วครับ
อืม อืมเปรี้ยวจริงๆเอามาทำอะไรแช่อิ่มกินไหมเคยกินไหม
กินกับน้ำพริกอะไร มันออกมันแบบ หวานหวาน
ถ้าตัวเองแพ้ท้องตัวเองต้องกินต่อไปตัวเองถ้าตัวเอง
ไม่เคย
มันออก
ท้อง
ไม่ท้อง
หวานหวานเปรี้ยวๆ
ทำก็ท้องใช่ไหมโอเคค่ะก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์
<laughs>
subscribe สับกระดิ่งกับช่องอุ๊บยะ
ครับผม
Channel แล้วก็
ครับชาไทย Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับ
insert กันด้วยกันเออโอเคค่ะ